สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bully part แปดครับผม มา กลับมาแล้ว แล้วนี่มันเครื่องอะไรเนี่ยตืดตืดอยู่เนี่ย ตู้เกมเหรอ ไม่เอาขี้เกียจเล่น ไปดีกว่า สวัสดีครับทุกคนครับ ไปไหนดี ไม่มีจักรยานเอ้ยเอออยากพูดแล้วอยากขี่จักรยานเลยอ่ะ ว่ามันจะเก้าโมงแล้วนี่ มีเรียนไหม อุ้ยมีเรียนมีเรียนไปเรียนดีกว่านั่นไง กลับโรงเรียนดีกว่า ครูครับผมจะไปเรียน ผมไปเรียนแล้วนะครู ไปดีกว่าสเก็ตบอร์ดอะไป อุ้ยเขาเข้าโรงเรียนเขาเข้าห้องไวจังอะ ครับครับ ครับ รู้แล้วว่าคลาสเริ่มแล้วอุ้ยอุ้ยอืม อันนี้ก็ล้มดีจังเลย ไปไปเรียนกันเรียนวิชาอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
Fellow Bullworth Academy.
Geography เรียนไงอ่ะ
Good day, everyone. I'm Mister Matthews, your geography teacher. I know you're all enthusiastic and ready to learn. Otherwise, why would you be here? You've charted a fine course for yourself, son. Bravo!
Did you see that? Simple.
โอ้ใครอยากได้ แล้วยากมากด้วย ไม่ได้เรียนง่ายๆในวิชาเนี่ย
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't.
อุ้ย
You know.
อุ้ย ใครเขาทำอะไรกันอ่ะ เขาบอกอะไรอยู่
I thought you might like these.
เราให้
Oh, Jimmy, that's so nice of you. I'm feeling really
Just you and me.
อุ้ยได้เหรอ
shy.
จุ๊บจุ๊บ เนี่ย เนี่ย คือจุ๊บอะได้ แต่ไม่ต้องทำเสียงได้ไหม
I got a
Do you think anyone saw?
เอ้ยเอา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 อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ ทำอะไรกันอะ สวัสดีอะไรกันอะ ไม่เอานะ อย่าทำแล้วนะ เฮ้ยเขาเดินตามเราด้วย
What's up?
เฮ้ยเขาวัตซับเรา
Hi there.
Hi!
Hey, you.
เฮ้ยยู
Sure, Jimmy. I'd love to hang out.
You cool?
ยูคู ยูคู
I have to go tutor someone.
ว่าไงเองจี้
Talk later, maybe.
อะไร เอ้า
I have to go call my mom.
เอาใช่ไหมเองจี้เอาไหมเอาไหมฮะเอาไปหมัดหนึ่ง ให้แค่นั้นแหละ หลบในถังขยะดีกว่า อุ้ย ใครโยนอะไร อุ้ยอุ้ยเขามันเห็น เห็นเหรอเห็นเหรอมานี่ดิมานี่ดิมานี่เห็นก็มานี่หืม เห็นใช่ไหมเห็นก็มานี่อะไรอ่ะ
I need some help, okay, big man?
คืออะไรอ่ะ
Man, can you get me some T P?
Yeah, okay.
It's a bit of an emergency.
อ๋อทิชชู่
You'll be sorry you did
จะเอาทิชชู่เหรอได้ได้ทิชชู่หมดก็ไม่บอก อยากเอาทิชชู่ให้ เนี่ยเหรอ เนี่ยไงทิชชู่ เอาไงอ่ะปึ๊บ มีคนอยากได้ทิชชู่ด้วยไหม บางทีเขาก็น่าสงสารนะเขาไม่มีทิชชู่อะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งจะเอาทิชชู่ไปให้เพื่อน
Rob the thrift shop again?
ครับครับ แล้ว
What do you got, hero? You don't want me to go hungry,
อุ๊ยออกไปดิออก ไปดิออกไปดิ
do you?
ออกไปดิโยนเข้าไปได้ไหม
Get ready to be pounded down like a nail.
ขอบคุณครับ ได้เสมอมา หืมนี่ได้ตังค์แล้ว ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว ได้ตังค์แล้วหืมอุ้ย
Don't whine.
<laughs> ลอยได้ คนจะไปเรียนอย่ามาแกล้งหืมอย่ามาแกล้งเข้าใจไหม ชั้นสองเหรอ ครูครับผมกำลังไปเรียน ครูอย่าเพิ่งทำอะไรผมได้ไหมอ้าครูครับกำลังไปเรียน ครูผมขอร้องอะไรอย่าเพิ่งทำอะไรผมนะ วิชาอะไรอะ โอ้โหคณิตศาสตร์
I hope everyone's ready to learn something. This isn't English class, you know.
หุยชิว นี่เจ็ด อันนี้ไงสี่ห้าห้าโอ้โหสามสิบหก สอง smallest เล็กที่สุด นี่ไงยี่สิบร้อยแปดใหญ่ที่สุดก็ เอา สองร้อยสามสิบเอ็ด ศูนย์จุดห้า ช้าที่สุดก็เนี่ย ร้อยสิบ เนี่ยสี่ ได้เท่าไหร่อ่ะ ห้าสองอ๋อ เร็วที่สุดเหรอ ลด เก้าสิบเก้าเนี่ยสิบเอ็ดคูณเก้า ยี่สิบเอ็ด ยังไงอ่ะเก้า อะไรได้ยี่สิบเอ็ดอ่ะ เก้า <laughs> นับใช้มือนับอยู่เมื่อกี้ อันนี้ไหม ไม่รู้อ่ะ อุ้ยขอโทษ
Wrong.
เร็วที่สุดเหรอจรวด ห้า แล้วก็ โห ยากจังอันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ มั่วไปเลย อุ้ย ผ่านเฉย <laughs> ผ่านแล้ว ขอบคุณครับ ครู
That's enough for today. Good work.
อุ้ย เกือบไม่รอด นั่นแหละ
Ladies and gentlemen, Jimmy Hopkins.
จีเนียสแฮท
Job well done.
ขอบคุณครับ ไปดีกว่าครับ อุ้ย อุ้ย ไป อะไรอะภารกิจเดี๋ยวอีก ไปเอาจักรยานดีกว่า ไปไปไปเอาจักรยาน อุ้ย อะไรฟ้าๆอุ้ย เก็บไม่ทัน ครับ เอ้ย เขาทำอะไรอะ อะไรอะ อะไรทำไมมีอะไรเหลืองๆอะ เขาอะไรอ้วกเหรอ เขาทำอะไรกัน เขาแกล้งกันอะ เขาเล่นอ้วกเหรอ ไม่หรอกมั้ง นี่จักรยานสุดเร็วของเรา ชึบชึบชึบ ไกลไหมเนี่ย นี่มันสี่โมงเย็นแล้วอะ เราทำทันไหม เราจะไป เราจะไปปาไข่กัน เล่นไข่เลยเหรอเนี่ย ขอโทษครับ
Kids don't
อย่าด่าผมนะ ตำรวจอย่าเพิ่งจับนะ ข้างในเนี่ยเหรอ จึ๊บ ไหนอะ บนเนี่ยนะ
Would you please dress appropriately?
เอ้า คืออะไร คือต้องไปเปลี่ยนโอ้
Show something.
ทำไมมันยุ่งยากอย่างงี้เนี่ย แล้วอยู่ไหนอ่ะ ร้านอยู่ไหนอ่ะ อยู่เนี่ยเหรอ อุ้ยขอโทษ
My daddy's gonna sue you.
ไหนร้านอ่ะ ตรงเนี้ยป่ะ เนี่ยใช่ไหม อุ้ยใช่ใช่ใช่ เนี่ย เป๊ะเลย ชื่อร้านเนี่ย อุ้ยแล้วมีตังค์ป่ะเนี่ย
Hello. You know you should try the new Aquaberry Best.
อุ้ย มีมีมี ต้องเสื้อ แบบไหนเดีย อืม สเวตเตอร์ แบบนี้ไหม หรือแบบนี้ดี แบบนี้ดีกว่า กางเกงเหรอ ไม่มีกางเกงเหรอ ไม่มีกางเกงด้วย ขอบคุณครับ เอาตัวนี้แหละ
And do please stop by again
อุ๊ย อะไรอะฟ้า
Just what I was looking for.
ครับ ขอบคุณครับ อู้ เนี่ยผมอยากได้แขนสั้นอะ อุ้ย เท่มากเลยอะ กับกางเกง ใครพูดอะไรอะเมื่อกี้ อะไรครับคุณตำรวจ ผมจะไปทำภารกิจเนี่ย มานะ มานะ เข้าได้แล้วนะ
Look, there he is.
ดูสิเขาอยู่นั่น ฉันสงสัยว่า
I was wondering if you'd show up, Hopkins.
นายจะมาไหมฮอปกิน เสื้อสวยดีนี่
Nice huckleberry sweater. Très chic. <laughs> Yeah. Wow.
ว้าว
You look a bit like my gardener at home.
นายดูเหมือนคนสวนที่บ้านฉันเลย
Yeah, so Yes, well, enough about gardeners or any domestic help.
ใช่ แล้วมันทำไม ใช่พอแล้วเรื่องคนสวนเรื่องบ้านอะไรนั่น
Listen, me and the chaps are planning a little revenge hit on old Hattrick.
ฟังฉันนะ ฉันกับเพื่อนกำลังวาง แผนที่จะแก้แค้นเล็กๆน้อยๆให้กับไอ้ แก่แฮตทริก
We don't like what he did to that old soak Galloway.
เราไม่ชอบสิ่งที่เขาทำกับครูกาโล
A chap can have a drink if he bloody hell wants to.
เว ผู้ชายเขาดื่มได้ถ้าเขาอยากดื่ม
So? <laughs>
แล้ว
So, my friend, are you, as they say,
แล้ว เพื่อนๆฉันเขาไม่พูดแบบนี้กันหรอกนะ
in? Sure. Are you English?
ใช่ นายเป็นอังกฤษ
Well, no, I just speak this way because I'm very insecure.
ดี ไม่ ฉันพูดแบบนี้เพราะฉันไม่ค่อยมั่นใจนะ
You see, my father is a self-made man, so I pretend to be old money, but in fact, I'm really nouveau riche.
แต่พ่อของฉันก็บังคับให้ฉันพูด ฉันเลยแสร้งทำเป็นว่า แก่ๆพูดไม่ค่อย เก่ง ที่จริงแล้วฉันนี่โคตรรวยเลยล่ะ หยุดพูดเรื่องฉัน
But less about me, dear boy.
เถอะ
Listen,
ฟังนะ
we're going to egg that old codger's house.
เรากำลังจะไปโยนไข่จากบ้านของมัน
Cool. Smashing!
เยี่ยมไปเอา ไข่มา
You go get some eggs and meet me and the chaps back at my house.
แล้วมาเจอฉันที่บ้านกับเพื่อนของฉันนะแหมถ้าเป็นสั่ง อ้าวอ๋อนึกว่าจักรยานหาย
These guys don't believe my many lies.
อืม นึกว่าจักรยานหายไปไหนไปดีกว่าไกลไปเนี่ย ไปเถอะตามไปก่อนเถอะ ไกลไหมอ่ะกำลังไปนะเนี่ย ขึ้นนี้ได้ไหมมันเป็นทางตรงอ่ะชึบอ่ะได้นะได้นะอู้ลุงสวัสดีครับนี่ผมขับถูกปะเนี่ยน่าจะถูกแหละแล้วเข้าฝั่งไหนเนี่ยนี่ไหมใช่ทางเข้าไหมเรามีไข่อุ้ยลืมเรามีไข่ด้วยเหรอน่าจะมีแหละถ้ามาขนาดเนี้ย
Got the eggs, Hopkins?
ได้ไข่แล้วเหรอฮอป กิน
You bet. Then give 'em to me.
นี่ไงเอามาให้ฉันเร็วเข้าเอาไปเลยเยี่ยม
Take 'em. Smashing.
บอกฉันสิฮอปกิน
Now tell me, Hopkins,
จริงไหม ที่นายบอกว่าฉันไม่ดี
is it true you said I was inbred?
ไม่
No, because first cousins is legal, my friend.
พอลูกพี่ลูกน้องของฉันถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมล่ะ
Legal. Yeah, okay.
เออโอเค
Yeah, and just because my elder brother doesn't have a chin and ended up in a lunatic asylum, it doesn't mean anything.
ใช่แต่พอพี่ ชายของฉันไม่มี สมองและจบลงที่โรงพยาบาล บ้าแต่มัน ไม่มีความหมายมากมายอะไรหรอก อะไรก็ได้แท้เรื่อง
Whatever, Tad. Your family is your business.
ครอบครัวของนายมันก็คือธุระของ นายอ
Don't lie, Jimmy!
ย่าโกหกสิจิมมี่นายบอกว่าเขาดูเหมือน
You said Tad was probably a hermaphrodite with that much inbreeding.
เกย์ที่ชอบมีอะไรกับคนอื่นไปทั่ว
A hermaphro what?
เกย์อะไรเลิกเล่นละครเถอะไอ้โง่นายบอก
Don't act dumb.
แม่ของเขาเป็นบ้าแล้วนิ้วเท้าของแม่เขาก็เป็นผังผืด
You said his mom was also legally his aunt, and that he probably had webbed toes.
ไม่คือ
I don't...
แต่เขาเป็นแค่เท้าข้างเดียวนะ
Well, just only on one foot.
แทด
Tad, you're not gonna take that kind of crap from this scumbag, are you?
นายจะ ทำแบบนั้นกับไอ้สาม สอนนี่กันเหรอ
You've... You... You've been rude about mommy!
นายพูดหยาบเกินแม่ของฉัน พวกเรา กระทืบมันเลย
Let's get this pauper! You're going back to the poorhouse.
เอ้าแล้ว เอามาใส่ร้ายเนี่ยไม่ฟังความไม่ฟังความข้างคนอื่นอย่าไปฟังความข้างเดียวเข้าใจไหม หืม
I'll put you in your place. You won't escape me!
เอาได้ได้ จะลองไหมอุ้ยโดนอะไรเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนอัปเปอร์คัต ไปตัดขาฮะอืมลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาหืม ใครยิงอะไร ใครยิงอะไร ใครอยู่ข้างนอกนั่น ใครอยู่ข้างนอกนั่นอืมใครอยู่ข้างนอกไปยืนทำไมหน้าประตูไปยืนทำไม ไปยืนทำไมเอามานี่ดิเออกุญแจใครยิงใครปาไข่ หืมมานี่ดิ มานี่ดิใครปาไข่มานี่ดิ เฮ้อใครปาปาทำไมไข่เนี่ยชอบปานักใช่ไหมฮะหืมไข่เนี่ยชอบปานักใช่ไหม ไข่ยังไม่เลิกปาวะ จะเลิกไหม จะเลิกไหมปาไข่เนี่ยอุ้ย ข้างบนเหรอ อ๋อนู่นไง ปลาทำไมไข่เนี่ยหืมหืมชอบปลานักใช่ไหมลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา จะลุกไหม ไม่ลุกว่ะ สงสัยไม่ปลาแหละ
They said my Aquaberry was a fake. Oh, I'm so offended.
อืม อะไร เป็นนักมวยแล้วคิดว่าจะรังแกคนอื่นได้เหรอ อุ้ยอุ้ยล้มล้ม เป็นนักมวยว่าจะรังแกคนอื่นได้เหรออุ้ยปลาไข่ใส่ก้นทำไมอ่ะ ได้ได้แป๊บหนึ่งแนบขอแป๊บหนึ่ง ขอแป๊บหนึ่ง เนี่ย นี่ขอแป๊บหนึ่ง นี่มา
Where are you going, loser?
มามา จะเลิกไหม
I'm gonna beat the poor out of you!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผิดทาง นี่จะเลิกไหมหืม แล้วฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ อุ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
People leave stuff lying around everywhere.
รายการ์ด มีน้ำไหมเออเนี่ยน้ำอ่ะ บีมโคล่าเออ แล้วอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
Wonder if dog.
ประตูเหรอ ประตูอีกบ้านหนึ่งเหรอฝั่งนี้ก็ออกได้เหรอ อ้าวเราเปิดฝั่งนู้นแล้วอ่ะเรามาออกฝั่งนี้ทำไมอ่ะ เนี่ย เนี่ย เอ้าที่จอดจักรยานแต่ไม่มีจักรยานอะไรเนี่ย แล้วไม่มีจักรยานขี่ด้วยเนี่ย ไม่มีจักรยานขี่ครับสเก็ตบอร์ดได้ไหมเอาสเก็ตบอร์ดก็ได้ มัวแต่วิ่งอยู่เงี้ยไม่ถึงหรอก ไปดีกว่าอันนี้โอ๊ยทุ่มหนึ่งเราไปนอนดีกว่าเรานอนได้ยังอ่ะ น่าจะได้แล้วมั้ง ไม่เอาครับไม่ว่างผมจะนอน จึ๊บอุ้ยอุ้ย โอ้จะช้ามากเลยนะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาเพิ่งต่อยกับเพื่อนมาเนี่ย
I'm frightfully.
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคนเหนื่อยเนี่ยเห็นไหม ไม่ นอนดีกว่าอุ้ย ผม ผมรูปหมีนะ อ่าตื่นแล้ว อะไรอ่ะ อยากไปเรียนอ่ะ ไปโรงเรียนได้ไหม อยากรู้ว่าวันนี้เรียนอะไร ไม่เอานะไม่ทำแล้วนะไม่ทำอะไรแล้วนะจะไปเรียนนะ เขายืนทำอะไรกันอ่ะ ผมจะไปเรียนครับ ขอทางหน่อยจะกลับโรงเรียน นอนนอกโรงเรียนมาอย่างนี้ อ่าถึงแล้ว เนาะทำไมเราเท่อย่างวะ สักทีไหมครู หืมหืมหลีกทางนี้ อุ้ย เก่งจังวิ่งวันนี้ได้
Everyone thinks this year is going to be the year for
สวัสดีครับ
Once or twice.
ทำอะไรกันอ่ะ ไปเรียนกันไหมอยากเรียนอ่ะเราอยากไปเรียน วิ่งออกกำลังกาย ต้องวิ่งวนออกกำลังกาย อู้ เข้าไปห้องไหนน่ะเราตามไปได้ไหม อุ้ยเอาเอาเอา
What I
เอา เข้าห้องเรียนก็ยังต่อยกัน แล้ว อ้าว อ๋ออ๋ออ๋อห้องนี้ อุ้ยเคมีเรียนเคมีดีกว่าชอบ
Got a lot of work before us today.
ครูครับสวัสดีครับ
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
วันนี้ทำอะไรอ่ะครู อุ้ยมีทางซ้าย นี้ทางซ้ายแล้วก็แว่นขยายแว่นขยาย
Keep paying attention.
สีเขียวสีแดง สีแดงทางขวา สี เขียว สีเหลืองทางขวาสีเขียวทางขวา
Keep up the good work. You're almost done.
สีน้ำเงิน ซ้ายแดงแดงเหลืองซ้าย
You're a regular budding scientist, Mister Hopkins.
อ๋อชิ ล อะไรอ่ะ ผงคัน ใช่ผงคันใช่ไหม
That's how it's done.
อุ้ยได้ผงคันด้วย มีแค่ small offense อ่ะ ขอเรียนอีกวิชาหนึ่งได้ไหม เนี่ยยืนข้างเพื่อนอ่ะ เห็นเพื่อนยืนเราขอยืนด้วยเดี๋ยว อย่ามาหาเรื่องเรานะเรามีผงคันนะ
Ew, I'm so scared.
สักทีไหม โอ้ โดนโดนหืมคันไปดิ หืม คันไหม อุ้ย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 
You poor loser.
เอ้า สักทีไหมครูครูทีไหม หืม
So not how I expected this place to be.
อุ้ยไม่โดน ทำไมมันไม่ขว้างอ่ะมันจะหย่อนเหมือนเหมือนหย่อนไปทำไม อุ้ย อุ้ยเขากินข้าวอ่ะอุ้ยเพิ่งเห็น เรากิน
Says you're a
อุ้ยมันมีถาดอุ้ยไม่เอา
Bump me if you will.
โอ้ยขอโทษเอาถาดตรงเนี้ยเหรอ
Pancakes. Wish I could help.
เนี่ย
Sorry about that.
ถาด แล้วเราไปเอาข้าวได้ไหม เนี่ยเราเอาข้าวอุ้ยเอ้า
I'm gonna mess up all your so-called Oh well, I guess I must beat you.
มันโยนได้ไหม อือเอาไปทีดิอุ้ยขอโทษ ขอโทษครับเล่นของกินใครเล่นของกิน
They're slimy.
หืมอย่าเล่นของกินนะ ป้าแกไม่ด่าเรามั้ง ใช่ไหม ไม่น่าหรอกป้าแกไม่ชอบยุ่งกับคนเท่าไหร่ ไปเรียนไหนอ่ะ
If I can't
ห้องเรียนไหนอ่ะ
guess I could be a lawyer, but
ห้องนู้นเหรอ หรือว่าอุ้ยไม่ใช่ห้องนู้น ห้องนี้เนี่ยนะ อะไรอ่ะ อุ้ยอังกฤษ
Looks like it's time to do the second assignment. If you finish before time, I'll let you go early.
นี่ท่านั่งกินขาดแล้ว
Well done. <laughs> Oh, you remind me of myself at your age.
ง้อชิว
So full of hope, so full of...
ชิวแล้วครับ ครู
Bullworth is the worst school ever.
อะไรอ่ะ
So you want me to have to kick your ass, yeah?
ยั่วยุเหรอ
Just back off.
นี่แน่
I've already been in three fights today.
เอ้ยกลัวกลัวกลัวเราเด้
I'm getting good at this.
That's it?
ดิโยโมโหเขาอะมาเด้
L A is
ไปดีกว่า ครับขอบคุณที่ชอบครับ วันนี้มีอะไรทำบ้างอ่ะ อุ้ย อุ้ยเอาเขาไปอะไรกับนักเรียนอ่ะ
I'm so glad I saw you.
อยากหาตังค์อ่ะอยากหาตังค์ไปแต่งตัว อยากไปหานั่นด้วย อุ้ยอะไรฟ้า
Not bad.
ไอ้นั่นอ่ะ อ่า ส่วนประกอบวิทยุอ่ะเราอยากได้ อยากเอามาเรียนอ่ะอยากเอามาเรียน จะได้แบบไปอัดแบบ เขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ป้องกันตัวตัวเองได้เลยประมาณเนี้ย
I wonder what everyone is
มีใครตามมาไหม ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ ไม่มีอะไรทำเนี่ยตอนเนี้ย ไม่เห็นมีอะไรทำเลยไปส่งหนังสือพิมพ์ก็ได้อุ้ยไม่เอาไปตัดหญ้าเออไปตัดหญ้าดีกว่า มีแหละอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เนี่ย เป็นรูปถ้วยรางวัลอ่ะทำไมอ่ะทำทำไมอ่ะ อุ้ยมีฝั่งนู้นด้วย เอาฝั่งนี้กันแล้วกัน อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยทำไมเราขับรถน่ากลัวจังวันเราขับจักรยานไม่ใช่รถ ขึ้นทางไหนเนี่ย เนี่ยใช่ไหมถ้าทางเข้ามาใช่ใช่ใช่อุ้ยขอโทษขอโทษ อุ้ยขอโทษครับลุงอุ้ยขอโทษครับ อุ้ยอุ้ยนี่ใช่ไหม เนี่ย เนี่ย อุ้ยรับจ้างตัดหญ้า ลุงเดี๋ยวดูคนลุงดูลุงดูดูฝีมือผมเลย เดี๋ยวลุงจะได้เห็น เราต้องเอาเตรียมรอยไหม เนี่ยเดี๋ยวลุงเห็นเดี๋ยวลุงเห็นเลยเนี่ยฝีมือตัดหญ้าของผมนะ เดี๋ยวลุงดูนะ เนี่ยเห็นไหมโอ้โห ลุง ค่าตัวผมแพงนะเนี่ย ลุงค่าตัวผมแพงนะ อะไรอ่ะ ต้อง เอาร้อยก็ได้อ่ะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ อยากรู้ว่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะ เราจะได้ตังค์เยอะไหม ทึบถอยแล้วก็อันนี้อุ้ยมีนิดนึงตรงเนี้ยอ่าเก็บงานให้แล้วนะ เก็บงานให้แล้วนะครับเลี้ยวปุ๊บอ่าตรงนี้ แล้วก็ตัดชึบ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 แล้วก็มีตรงนี้นิดนึง อ่าตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตรงนี้ เนี่ยเราสามเปอร์เซ็นต์แค่ตรงนี้ไหม โอ้ ได้เยอะนะ ทำแป๊บเดียวเองได้ตั้งยี่สิบห้าดอล
We can call that a wrap.
ขอบคุณครับแล้วจักรยานผมไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
It ain't fraud.
นึกว่ามีใครมาขโมยไปแล้ว
Business.
อุ้ยมีอะไรอ่ะ Carnival Date ไปไหม ไปดีกว่า ชึบ อ๋อนี่ถูกถูกอุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะนายจะมาแย่งจักรยานเราเหรอไม่ให้หรอกนะ อุ้ยอุ้ย
Well, great.
อุ้ยเจ็บไหมน่ะ ไปดีกว่าอุ้ยเลือดก็จะหมด ไปเซฟดีกว่า ชึบชึบ อุ้ยเขาอ๋อไฟแดงเหรอไม่เห็นมีเลย ไม่มีไฟแดงเลยเนี่ย จอดข้างบนได้ไหมมันไม่มีที่เก็บจักรยานอ่ะตรงเนี้ย
I need you to do me a favor.
ครับอะไรอ่ะอุ้ยไม่เอาใครมันจะไปขยันว่ายรอบ อันนี้ขนาดนั้น เซฟก่อน เอาละครับก็ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ เจอกัน part หน้า ขอบคุณครับ